สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมีรักแฟนเพลง แฟนหมอลำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสู่โขสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ
ตำบักหุ่งน่ะใส่ใบกระเทียมให้แม่บ่ก่อ
กับบรรยากาศอยู่บริเวณนะครับบ้านพักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
สวัสดีครับผม ครับ
สักจึก
ครับผม
เอาผู้ใดนี่
จะได้เสี่ยวเด้ครับนี่ มือกลองครับ
เอา
ครับ คือกันเด้พี่พ่อคือกันแรง
เอา เมียนอีหลีล่ะ
แม่นครับ
เอา
คือกันเด้ครับผม
มือกองไม้เฮาเนี่ย
ครับผม เป็นห่างกันปีเดียวครับ ผมเป็นอ้าย
เสี่ยวตัว
ครับผม ผมจะ ผมจะผูกเสี่ยวกันเด้ครับบัดนี้
ปาดสักจึกได้เสี่ยวอ่ะ
เกิด 38ครับ
เอาเอา โอ
อัน้พระเอกซักจึงเขาเกิดพศสามแปดอันนี้เกิดสามเก้า
ครับผม
เสี่ยวสักจึก
อันนี้ อันนี้เกิดพร้อมตาเกิดพร้อมลูกชายใหญ่แม่
เอายืนคู่กันมึงดูลูก
เออ คือกันแหละครับ
เอา
เอามาทางนี้ ไฟแจงๆทางนี้
เออ
นาน
เออ คือกันเลย
เอา
โอ้ยคือ
เพิ่น
ซ้ำกันเลย
กันเลยลูก
คือกันเลยครับ
ดีแล้วดีแล้วลูก
เอา หนา
อ่า
เออ หน้าก็คือกัน
เพิ่นเอิ้นว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขลูก
โอ้ย
แม่นครับ
เอาขนาดหมู่แม่ก็ยังเป็นพี่แม่หลายปีก็มี
อ่ะ
ห่าง ห่างกันปานใดว่าแต่รักกันแพงกันก็
อ่
แม่น
ส่ำ
า
แม่นลูกแม่นแม่น
เสี่ยวส่ำหมู่ส่ำพี่น้องกันครับ
เห็นเห็นพอเห็นพอเซียวบ่พอเซียววิทูลเป็นเป็นพี่พ่อตั้งว่าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดปีพุ่นน่ะ
ครับ แม่นครับ ก็เอาตัวอย่างพ่อนำนี่แหละครับ
อืม
เออ
เออ ครับ
โอ
พอเซียววิทูลเป็นพี่พ่อตั้งว่าหลายปีเด้
้ ด้วยความหักความแพง
ใช่มัน
ด้วยความรักความแพง
เด้
ความรักไงลูก
มาเห็นมาอยู่นำกันแล้วมีความมาอยู่นำกันแล้วดีใจครับมาช่วย
ความรัก อืม อืม
เออ
กันสร้างกันแปลง
นี่
แม่นแม่น
มาช่วยกันสร้างกันแปลงทำเฮ็ดลำเพลินให้เราเจริญรุ่งเรืองไปหน้า
เอ
อืม
กับพ่อกับแม่
เป็นสันตะลูก
อ
ครับผม อยู่นี่สิได้รุ่งเรือง
ดีแล้ว แม่ดีใจ
อยู่นี่คืออยู่นี่นำพ่อนำแม่ล่ะห้ามถิ้มพ่อถิ้มแม่เฮ็ดแต่สิ่งสิ่งดีดีเพี้ยนหมอ
เออ
โอ้
เออ
เออ
เพี้ยนหมอวะเนี่ย
เออ
เสียบ่ว่าแม่ใส่มันนี่ซักจึกนี่ลูก อันสากกระเบือยันเรือรบเด้พี่น้อง
บ่มีหิ
บ่มีหิครับ
บ่มีเคยหือบ่เคยหือ
บ่มีข้อแม้
ผมเคยบอกไว้แล้วว่า
แม่ แดดร้อนๆก็เฮ็ดว่าแต่แม่ใส่ไป
ผมเคยบอกกับพ่อไว้แล้วว่า รับผมเข้ามาในตำแหน่ง ตำแหน่งใดก็ได้ ผมเฮ็ดเบิด
อืม
ผมบ่เคยรังเกียจ ไป ไปด้วยความเต็มใจ
อืม
อืม
อันใดที่แม่กับพ่อบอก ผมไปให้เร็วที่สุด ไปแล้วก็กลับมาได้ทุกอย่าง
อืมได้
นอกจากของสิหมด
เออ นี่ล่ะสุดยอดเลยอีหลีแม่ยังว่ามื้อนี้มื้ออื่นแม่ว่า
นอกจาก นอกจากของสิเบิดอะ
มื้ออื่นแม่ว่าจั่งซี้บักหลาห้องน้ำเฮาหาห้องเนาะห้องน้ำใหม่ๆน่ะลูกสร้างสิมาเฮ็ดต่อเด้มันทันได้แล้วเป็นบางหม้องแม่ว่าซื้อน้ำยามาให้แม่ล่ะโอ๊ยแม่เลยว่าบักหลามื้ออื่นแม่สิให้ให้ให้ดูแลห้องน้ำให้แม่แม่สิให้ค่าค่าเฮ็ด
อืม อืม
บัดนี้ซักว่าจั่งใด
ผมว่าผมบ่เอาครับ อือ ผมบ่เอากับแม่จักบาท เพราะว่าหยังรู้บ่ ผมเต็มใจ มาอยู่นำพ่อนำแม่ รักพ่อรักแม่ครับผม
อืม
อยู่นี่ก็ส่ำว่าบ้านเจ้าของ
อืม
อย่าให้ผมเว้าหลายพี่น้องผมจะไห้ แค่แม่แค่แม่พรเว้ากับว่าบอกว่าให้ผมอยู่นำแม่โดนโดนผมย่างลงมาผมยังเช็ดน้ำตาพี่น้อง
แม่น นั่น
ผมสิไห้
อืม
ดีใจครับ แม่พ่อรัก รัก รักลูก ครับผม
สู้ต่อไปลูก
สู้ต่อไปครับ อยู่นำกัน
สู้ต่อไป
ต้องอยู่นำกันให้มันได้ครับ
น่ะ
เออ ผมอยู่ได้ แม่อยู่ได้ พี่น้องก็อยู่ได้
อืม
เด้อ
ครับผมเฮ็ดลำเพลินเราอยู่ได้พี่น้อง
เออคือเว้าดีแต่ว่านี่ป๊าดนี่
ว่าแต่
แม่ก็สิน้ำตา
ว่าแต่
พี่น้องครับ
ออกวันนี้เอาเออ
เห็นไหม
ฟังลูกเว้าแล้ว
อืม
น้ำตา
ให้อีหลีนั่นน่ะแม่เบิ่ง
เออ
แม่ก็สิให้
เ
ว่าแต่
อยู่
ออ
อ่า แฟนคลับ FC
อืม
เพชรลำเพลินช่วยกันสนับสนุน หมอลำเพชรลำเพลิน
อืม
ต่อต่อไปทุก EP และ
อืม
ต่อต่อไปในอนาคตข้างหน้าพี่น้องครับ
อืม
แม่ว่าจั่งซี้
ครับผม
แม่ว่าบักหล้ามื้ออื่นเบิ่งห้องน้ำให้แม่แหน่เด้อ แม่เลยว่า แม่สิให้ค่าเฮ็ดดอก อืม แม่ว่าบ่เป็นหยังเดะพี่น้องหลิโตน มันใช้ง่าย
อืม
ดีใจครับพี่น้อง ดีใจ แม่แม่แม่ครับผมมาผมก็ดีใจ ดีใจแรง
อืม
ครับ ผมสมสมผมอยากมา สมผมที่สมกับที่ผมลาออกจากงานครับ
อืม
ผมบ่รู้ว่าแม่สิรับบ่รับ แต่ผมมาด้วยความอยากเป็นหมอลำแล้วบ่เคยมีพื้นฐานพี่น้อง
อืม
ผมบ่เคยมีพื้นฐานการร้องการรำถามว่าแต่ก่อนเคยอยู่วงวงโปงลางเคยดนตรีโปงลางเล่นเป็นบ่เล่นเป็น แต่ว่าบ่เคยมีพื้นฐานในเวทีหมอลำใหญ่เคยไปเบิ่ง
อืม
อืม
เคยไปเบิ่งครับผม
โตนซาก ใช้ง่ายหลายก็หลิโตน
ครับซุมื้อนี้ผมก็อยู่อยู่นำแม่ครับผมตั้งแต่มื้อออดิชันจนฮอดซุมื้อนี้ผมบ่เคยถิ้มเคยปะแม่ครับ
อืม
ผมก็สิอยู่นำแม่กับพ่อต่อไป
อืม โอเค
ครับผม
ๆ ลูก ดีใจ ดีใจ
สู้ต่อไปลูก
สู้ต่อไปตราบใดที่ยังมีเพชรลำเพลินครับ
สู้ต่อไป แหม
ขอบคุณค่ะลูก
เห็นบ่
ขอบคุณ
เออเห็นบ่เนี่ยกำลังใจจากทีมงาน จากน้องนุ่งหมู่พวก เอาดีแล้วลูก
อืม
พ่อกับแม่ก็สิเฮ็ดในสิ่งที่นะครับ พัฒนาต่อไปให้ลูกได้
เออ
ครับผม
อยู่นำ
เออ
อันใดที่มาอยู่นำกันคือพ่อเคยบอกเฮ็ดงานอย่ามีข้อแม้
แม่นครับพ่อ
อย่ามีข้อแม้มีต่อไปอนาคตข้างหน้ามีแต่แนวดีๆแค่นั้น
ครับ ห้ามมีข้อแม้แม้แต่เริ่ม
อาแม่แม่ แ
แม่น
ต้นครับ
ม่สิบอกลูก คนกินแรงไม่ตาย
ครับแม่
เราขายแรงเราบ่ตายเดะลูก
ครับ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดแนวอื่นมัน มัน มันบ่ดี แต่ว่าถ้าขายแรงนี่ ถ้าเราเซา ถ้าเราหายเมื่อยแล้ว นั่นล่ะเฮ็ดเฮ็ด
มันก็เซาเมื่อยครับ
เฮ็ดคักคักแล้วเราก็นั่งเซาเมื่อยก็เซาก็นั่นก็เซาแหละ
แม่นครับ แม่นแม่
อืม เราอย่าไปย้านคนกินแรงเรา
ครับ
เนี่ยแม่แม่
ผมบ่เคยย้าน
แม่สิคิดเป็น อั่น คติเตือนเจ้าของตลอดเดะว่า ยามแม่เฮ็ดหยังก็ตามแม่สิเฮ็ดเต็มที่ แต่ใดแต่ไร
ครับ
ใช่ ให้เต็มที่ เราเหนื่อยเราก็นั่งพัก
แม่นครับ
อืม
เต็มที่ทุกอย่างครับ
ใช่ลูก
แฮ่งพ่อแม่ใช้หรือเกี่ยวกับวงผมเต็มที่เบิด
อืม
ผมบ่เคยฮิ ผมบ่เคยเอ่ยปากว่าผมบ่ไป
อืม
ว่าแต่พ่อกับแม่เป็นคนสั่ง เป็นคนสั่งการมาผมไปได้เบิดครับ
เอา
อืม ดีลูกโอ้สุดยอด
ลุยน้ำลุยไฟได้คือกันครับพี่น้อง
สุดยอด
อืม
ครับ
สุดยอด อืม นี่เด้อบักหล้าฟังเอา เนี่ย
เอาผู้มาใหม่บัดนี้
บะบัดนี้มาเป็นเสี่ยวกันแล้วเด้อลูก
อ
ครับ
อ่าถือว่าเป็น
า
เป็นเพื่อนกันเดะ
เป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นรักกันรักกันแพงกัน
ห่างห่างกันแค่ใช่ห่างกันแค่ปีเดียวไม่เป็นไรลูก
ครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่า
อยู่นำกัน สู้ไปนำกันหมอ
ก็ อ่าสู้สู้ไปด้วยกัน
ก็คือกันอยู่เดะล่ะพ่อว่า
คือ
ใช่ๆ
เออ
กันพ่อผมก็ว่าคือกัน
ๆ อ่าสู้ไปนำกันลูก
แต่เว้าถูกคอกันเลยครับ
เอ
อืม
ครับ
ดีแล้วดีแล้ว
อ
เออ แม่ดี ดีลูก สิได้มีหมู่มีพวก
ครับ
เวลานั้นเป็นเพื่อนรู้ใจ
ครับแม่
มือกลองใหม่ มาตั้งแต่มื้อมื้อไลฟ์สดมื้อคืนนี่
ครับ
นี่
มาเมื่อคืนนี้
อืม
นี่มาอยู่นำหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ปีแรก แต่ก่อนก็อยู่นำวงดนตรี เอ่อ หมอลำซิ่งบ่ นี่ อยู่นำหมอลำซิ่ง
ครับผม
<laughs> ฮักแพงกันเด้อลูกเด้อ
รักแพงกันครับพ่อ
ไปกินข้าวติล่ะลูกไปกินแล้วบ่ข้าว
ฮักแพงกัน แม่นจั่งใดก็ช่าง
กินไปไปนั่งไปนั่งกินข้าวลูก
อันใดที่มันดีที่มันพัฒนาเฮ็ดไปโลด
ครับ
มาอยู่นำพ่อนำแม่บ่มีหยังหลายสร้างงานสร้างคนสร้างอาชีพ
อืม
มีเงินมีทองแค่นั้น
ครับผม
ตัวลูก
ครับ
เฮ็ดงานแบบบ่มีข้อแม้อยู่ในกรอบเพราะว่าพวกพ่อกับแม่นี่บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดให้คนได้เสียหาย มีแต่อยากสร้างพัฒนาในการเฮ็ดการเฮ็ดงานแค่นั้นนะครับถือว่ามาอยู่ปีแรกเทื่อแรกมารุ่นหมู่ศักดิ์จึกก็มาอยู่ร่วมได้สองเดือนกว่าแล้ว
ครับผม ครับผมจะเข้า
สิสามเดือนแล้ว
3 เดือนแล้วครับ
อ้ายชื่อว่าหยังก็ลูก
ชื่อดำครับ
ดำอาจารย์ดำมือกลอง เออ
ช่วยสนับสนุนนำแหน่เด้อพี่
จังหวัดสกล
นี่อาจารย์ดำมือกลอง
น้องครับผม ครับผม
เดี๋ยวพ่อต้องมื้อคืนเพราะว่ามามื้อแรกบ่ทันได้ตีนำหมู่
ครับผม
เพราะว่ามาใหม่มื้อคืนนี่
แม่นครับพ่อ
เห็นว่าเอา
ผมเป็นคนไปต้อนรับพร้อมเดะตอนมาใหม่
ไปต้อนรับเอาเขา
เข้าบ้าน
เอาเข้าบ้านแล้วก็มีมีฮอดข้าวสารติมานำบ่
ครับ มีข้าวสารมานำสอบหนึ่งเด้อหมอ แม่นครับ
พู้นน่ะ พี่น้องเบิ่งเอานั่นล่ะ
ผมเห็นขน ขนของลงรถ อือ ผมก็เลยว่าเออมา
โอ้ดีดีลูกดี พัฒนาช่วยกันเด้อ
ครับพ่อ
ฝีมือเดี๋ยวพ่อสิเบิ่ง
ครับ
นะครับเหมาะสมจั่งใดเดี๋ยวพ่อสิกลั่นกรองเพราะว่านี่ก็คือลูกชายอินดี้นิโนรับมา
ครับพ่อ
แม่นบ่
แม่นครับ
ติดต่อทางอินดี้อินดี้นิโนเนาะ
แม่นครับ
เออนี่ปีแรกพี่น้องนะครับ ต้องวัดกันในวันข้างหน้านะครับ ว่าสิประมาณใดนะครับด้วยการกลั่นกรองจากสายเลือดเพชรลำเพลินโดยตรง
แม่นครับพ่อ
นี่ถ้าออกจากเพชรลำเพลินด้วยการพัฒนา บางเที่ยพ่อก็บ่ได้ว่ามักคนเก่งเลยเดะ
ครับผม
คนเก่งนี่บางเที่ยเก่ง มันก็ดีอยู่แต่ว่าหนึ่งขอให้มีใจ มีใจมีความสามารถไม่มีข้อแม้การทำงาน ต่อไปอนาคตข้างหน้าเราก็มีเงินมีทองแค่นั้นบ่มีหยังหลาย
พยายามอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว
นั่น
ครับผม
มันสิล้นบ่ลูก
ครับ มันสิล้นเราต้องเราต้องเป็น
เด้ อ
พ เป็นคนที่น้ำบ่เต็มแก้ว ครับผม คือเราต้องเชื่อฟังคนที่เป็นหัวหน้า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เรา
อืม
ครับผม ทุกอย่างถ้าเชื่อฟังคือจั่งอยู่ในกรอบน่ะพี่น้อง รับรองว่าเจริญ
นั่นเห็นว่าโอ้คือว่าดีเนาะ
เจริญทุกคน ครับผม
เอาจั่งซี้
เจริญทุกคน
จากนี้เป็นต้นไปเอาฮักแพงกันเด้อลูกเด้อเป็นเสี่ยวกันแล้ว
ครับพ่อ
จากพ่อกับพ่อเสี่ยวนี่สองเสี่ยวสายจวดเด้
ครับผม
หมู่ตีนี่หมู่โตนี่สองเสี่ยวหยังเนี่ย
อันนี้สองเสี่ยวรักแพงครับผม
<laughs> เออสองเสี่ยวฮักแพงว่าติ
ครับผม
โอ้ศักดิ์จึกกับอ่าอาจารย์ดำ
อาจารย์ดำครับมือกลอง
อาจารย์ดำกับศักดิ์จึก
ครับผม
มื้ออื่นเดี๋ยวพ่อสิเอาไฟมาผูกให้
ครับพ่อ
มื้อนี้
กินข้าวครับ
มันอาจสิบ่ทันได้พร้อมเพรียง
ครับพ่อ
พ่อรับทราบแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อจะผูกฝ้ายผูกแขน
ครับพ่อ
รับขวัญหมู่ตู่สองคนเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหมอลำเพชรลำเพลิน
ครับผม
เอาทำงานลูกเอาตามสบายลูก
ครับ บ๊ายบายครับ
โอ้สองเสี่ยวนั่น
ขอบคุณครับผม
อ่านี่ครับ
นั่นล่ะแม่เลยว่า
ถือว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับ
แม่เลยว่า
ลูกๆทีมงาน
แม่ว่าแม่สิบอกจั่งใดมันเลยตนสัตว์ใส่หลาย
หลังจากนะครับ เสร็จภารกิจบ่ว่าสิเป็นหลังจากงานเสร็จสิ้นนะครับ มากินข้าวกินปลานะครับ รีแลกซ์กันอีกมื้อหนึ่ง
เออมีแต่เฮ็ด
คุณกำลังใจพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุคนครับ
ศาสตร์แม่ว่าโอ๊ยกูสิใส่มันจั่งใดเนาะมันมา
พุ่นทางพุ่นก็ขึ้นเฮียนใหม่ครับ ทีมงานพี่จอปาก เอาขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุคนเด้อขอบคุณมีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ ขอให้พี่น้องได้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ ที่เขามาชมคลิปนี้ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ตลอดนะครับ จังใดพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe นะครับก็ฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจังว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณแม่เว้ย